โอ้โห ดูชีสยืดๆเลยนะคะ ชีสโอ้โห
อร่อย อันนี้มันไม่มีชีสเนี่ย
อันนั้นมันธรรมดานี่ค่ะ
อันนี้มันยืดไปเนี่ย
<laughs>
ชีสมันอยู่
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าแซะนะคะ อำเภอท่าแซะ สิ่งที่เราอยากจะ ลองชิมนะคะ เราไม่เคยชิมนะคะ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ เราอยากลองชิมอะไรคะมาดูกันนะคะ <laughs> มาดูกันค่ะ ข้างหลังเลยนะคะ ปูโรตีชาชักแอด ท่าแซะนะคะปตท3 ดาวนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ มาทานชาชักกันค่ะ
ข้างในสวยมาก
ไปดูกันนะคะ ข้างในสวยเหรอคะ โอเคค่ะ อยู่ข้างหน้านะคะ ร้านสวยค่ะ อยู่ที่กูชาชักนะคะแอดท่าแซะปตท3 ดาวนะคะ ไปนั่งข้างในกันนะคะ ดูเมนูนะคะ ดูเมนูกันค่ะ จะมาด้วยกันค่ะ โรตี จิ๋วไมโลนะคะ โรตีชิชูวิสครีมฝอยทอง โอ้เยอะแยะเลยนะคะ ยังไม่เคยทานเลยค่ะ ของดังเมือง ชุมพรท่าแซะนะคะ ข้างในนะคะ โอ้โหจัดร้านได้น่ารักมากเลยค่ะ จัดร้านสวยมากๆเลยนะคะ จัดร้านสวยจังเลย สั่งอะไรไปบ้างคะ สั่งแล้วใช่ไหม บริเวณร้านค่ะ สวยจังเลย โทนชมพูเขียวนะคะ ชมพูเขียว
มาร้าน อ๋อเขาเป็น ในนั่นเขาเป็นโรงแรม เขาตั้งใจ
ดูหลังร้านก็โอ้โห มาเล่นอะไรคะเหมือน หลังร้านก็จะเป็นเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ ดู สวยไหมคะ อย่าลืมแวะนะคะท่าแซะนะคะ จังหวัดชุมพรค่ะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ บ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ หลังร้าน ดีจัง ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศนะคะ ดูโคมไฟก็น่ารักนะคะ โคมไฟก็น่ารัก อันนี้เขาจะใช้ตะหลิวทัพพีนะคะ แต่เป็นไม้นะคะ ตกแต่งได้สวยค่ะ คนก็เริ่มเที่ยวทางเยอะแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็สั่งกลับบ้านนะคะ แต่จะกินตรงนี้เลยแต่
ชีสอันนี้ชีส
อันนี้อะไรชีสเหรอ
อืม
ชีสโอ้ยชีสกินมันต้องกินไอ้นั่นเลย มันต้องกินร้อนๆเลยอ้าวโอ้โหน่ากินมากเลย
อันนี้เนื้อชีส
โรตีชาชักเป็นชีสลองเลยลองเลย
อันนี้นมธรรมดา
อันนี้เป็นนมเหรอ
น้องนีมานั่งกินดีๆค่ะ
อันนี้เป็นอะไรลูก
นมธรรมดา
ธรรมดาก็เป็นนมสิ นี่ธรรมดา นี่เป็นชีสนะคะ โอ้โอ้โอ้ ถ่ายรูปไม่ทันเลย โอ้โหดูชีสยืดๆเลยนะคะชีสโอ้โห
อืม อืม อร่อยอันนี้ยังไม่มีชีสเนี่ย
อันนั้นมันธรรมดานี่ค่ะ
อันนี้มันยืดไปเนี่ย
<laughs>
หาไม่เป็น
นี่เป็นชาชักนะคะ ชาไทย ชาชัก
ไปเซเว่นตอนที่อนงพาไปเซเว่นสาขาแรกอะ เจอขนมเปี๊ยะเรา
โอ้ชาชัก โรตีชาชัก ถ่ายส่งให้พ่อกับดู เขาแม่มึงลวง <laughs>
ไม่ได้ถ่ายคลิป
โอเคนะคะ ก็อิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางต่อค่ะ เดินทางต่อนะคะ เราจะไปภูเก็ตนะคะวันนี้ อย่าลืมกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ให้กันมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ